คือเปิดแล้วปิดเลย
เปิดแล้วปิดเลยไม่ได้เลยครับวันนี้ดีใจมากๆพวกเราสามคนได้มีโอกาสมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หลายปีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นับจากคอนเสิร์ตใหญ่ของเรา
ปีปีฝ่าๆสองปี
สองปี ใช่เข้าสองปีแล้วนะฮะเป็นไงบ้างกลับมาด้วยกัน
ครับ ครับ
สามคน
อ่ะ
ช่วยเอ่อขยาย adverb คำว่าเออที
อ่ะ
เอ่อ
นั่นจะดิ
คือผมเนี่ย อยากอยากขึ้นกับเพื่อนๆอยู่แล้ว
นี
ครับ นะครับแล้วอยาก่จะ อยากร้องเพลงกับเพื่อนๆตลอดเวลานะครับ ก็คือว่าเห็นเพื่อนๆงานเยอะมาก
ไม่จริง
นะครับแล้วก็แบบอยากเอา
ไม่จริงงาน
ติดติดสวยค่อยตามมาด้วย
เป๊กงานงานพวกเราเยอะก็จริงแต่ค่าตัวพวกเราถูกครับ
บ้าเอาความจริงมาล้อเล่นอีกแล้วนะ
No
เรา
อันนี้คือ ไม่ อันนี้ก็คือ
เอาตัวท็อปอยู่แล้วบอกตรง
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ขออนุญาตรับงานด้วยได้ไหมอ่ะ
ยินดีสิครับ
ยินดีสิ
ต่อไปนี้นะครับเอ่อฝากพี่ไอซ์แล้วก็ออฟเนี่ยบอกผู้จัดทุกท่านเลยนะครับ บอกว่า
อ่า
อ่า เรารับงานด้วยกัน
โปรเจกต์ไปกับไอซ์ต้องกลับมานะ
เป็นกับไบส์
ต้องกลับมานะครับ
ฮะ
ไม่แน่นะครับ
ต้อง
สมมุติถ้าเกิดเรามีอะไรที่แบบ เอ้ย มันแบบ ไปกันได้แบบ
อ่า
อืมเราไม่เราไม่ทะเลาะกันอ่ะ
เราไม่เคยทะเลาะกันอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะเราไม่เถียงกันนะไม่อย่างนั้นไม่ด่ากันตลอดเวลามี
อ้าว ก็แต่อาจจะมีเถียง
อาจจะมีอัลบั้มก็ได้
มีเถียงบ้างอาจจะมีเถียงกันบ้างนิด
นะครับ
เรา
หน่อย
เพราะ
เราเราอาจจะด่ากันบ้างแต่เราไม่เคยทะเลาะกัน
อ๋อเหรอเราชอบด่ากันนะครับ
ใช่
บางทีเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเพื่อนโกรธเรื่องอะไร
ใช่ใช่
เฮ้ย
เรายังไม่รู้เลยว่าเราโกรธเพื่อนเรื่องอะไร
เรายังไม่รู้เลยว่าเราโกรธตัวเองเรื่องอะไร
ใช่ เรา ขอโทษก่อน
เรายังไม่รู้เลยว่าเราพูดเรื่องอะไรวะเนี่ย
แต่ว่าวันนี้ครับ
Anyway นะครับก็คือขอต้อนรับเข้าสู่หนีกรุงคำที่แปดใช่ไหมครับ
ใช่กาลครั้งที่แปดดีกรุง
อ่า
INFUNITY นะฮะ
การละครั้งที่แปดของ INFUNITY นะครับ
ขอบคุณที่เชิญเป็นออฟไอซ์มานะครับ เป็นครั้งแรกของพวกเราเลย
ขอบคุณมากครับ ที่รักครับ เอางี้ดีกว่าที่รักดูสายตาที่รักดูคาดหวังกว่าปกติอะพูดเลย ขึ้นขึ้นคอนเสิร์ตมาก็เยอะแต่ว่าเออแฟนเพลงในครั้งนี้ดูดูคาดหวังอะไรจากพวกเรา
นั่นน่ะดิ
ถ้าเอากล้องซูมตาคือนั่งกันเนี้ย เลยอยากรู้ว่าอยากอยากได้อะไรหรือเปล่าอยากได้อะไรหรือเปล่า
ไม่จริงๆแล้วเขาอยากเห็นอะไรพิเศษแบบนี้แหละที่เราได้มีโอกาสกลับมารวมตัวกันทั้งสามคนนะฮะ
อ่า ครับ
ใช่ใช่งั้นวันนี้เดี๋ยวเรามีเพลงพิเศษมา
เอาสิ
ลองให้เขาฟังเลยดีไหม
เอาเลยเหรอ
เอาเลยสิ
ไม่มีเข้ากูก่อน
ไม่
เนี่ยจังหวะเนี้ย
ไม่และและตะกี้ในใจคิดว่าเอาสิร้องอะไรขึ้นมากูร้องด้วย
ใช่
ไม่ยูยูคือจริงๆผมผมอ่ะผมอยากค้านมากอยู่ในใจอยู่แล้วเสมอว่า มึงอะไร มึงเปิดมามึงก็จัดหน่อยให้เขาเลย คือมึงเปิดมามึงเปิด
เพลงเศร้าเหรอ
อกให้เขาคือมัน ดี และจะอยู่อย่าง คือแบบอยากได้เพลง สนุก you know
อยากได้สนุกก่อนเหรอ
ไม่ละเป๊กออฟไอมีเพลงสนุกเยอะซะมากเลย ในในอัลบั้มโปรเจกต์เป๊กออฟไอมีเพลงสนุกเยอะเชียว
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็คือ
ถ้าเราจะเปิดด้วยน่ารักน่า love เลย
ก็จบ
คอนเสิร์ตจบเลย
เอาไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอ ทุกคนถ้าเกิดเป็นภาพจำเป็น of Ice นี่เป็นเป็นเพลงอะไรครับ
อ่า
ไอ้แบบอ่ะฮะ เราว่าต้องเป็นแค่
แค่คนโทรผิด
อ่
แค่
สักหนึ่ง
า
คนโทร
ฮุกไหมครับ ขึ้นคอร์ด
อ่าสิ
เป๊กเล่นไรไม่เลือดไม่นัดเพื่อน
ใหญ่ไป ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกเขาฉันโทรผิดผิดเองที่เป็นคนมาทีหลัง
แล้วยังเพียงรักเธอ
แล้ววันนี้พวกเราเป๊กไปขอบคุณทุกคนที่มา
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
เหมือนจบโชว์
ร้องเหมือนปิดโชว์จริงๆครับผม
เออแต่เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวคือเป๊กออฟไอซ์จะอยู่ด้วยกันบนเวทีสามคนตลอดเนี่ยไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวความพิเศษมันจะแบบเจือจาง เราต้องเอาความพิเศษพูดอะไรวะเนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเรารู้เรื่อง อย่างน้อยเราส่งโทรจิตรู้เรื่องกันเอง
อ่าคือคืออยากให้แบบว่าไล่ไล่แบบไล่อารมณ์ไล่อารมณ์ไหมไล่อารมณ์ไหม
ไต่ระดับ ได้ จากอารมณ์เสีย
อ่า อ่า
ก่อน อารมณ์เสียก่อนนะ
ตัดสัญญาก่อนไม่เกี่ยวกาดใส่ทุกคน ได้เลย ห้ามห้ามเกี่ยว
ฉัน เหมือน
นั่นนะ
ไม่จังหวะล็อก
ไม่ไม่ขนาดนั้นโทษโทษ
ผ่อนนิดนึงผ่อน
เราขึ้นสูงมากจะไปต่อก็ไม่ได้กลัวขี้แตก
คือตอนนี้นอกจากไล่ไล่นอกจากไล่อารมณ์แล้วออฟช่วยไล่ไอซ์กับเป๊กลงก่อนตอนนี้
โอเคงั้นช่วงแรกเอาขออนุญาต มอบความสุขให้กับคนดูของพวกเราก่อนได้ไหมฮะ
ออฟปองศักดิ์ครับ
ปรบมือได้กับไอซ์กับเป๊กนะครับเดี๋ยวเจอกันนะขออนุญาตนะฮะ